602 นะครับ วันนี้รถล่าช้ามาเยอะนะครับ เป็นประมาณสัก 1,000 นาทีนะครับ เป็นล้อใหม่นะครับ ล้อใหม่ทั้งหมด ดูข้างล่างนะครับ จะเป็นสีขาวแปลว่าล้อใหม่ทั้งหมด แล้วมีล้อเก่าด้วย ตู้ยาวมากนะครับ ต้นทางเนี่ย อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านใหม่นะครับ ไปที่สุดที่ชุมทางบางซื่อนะครับ ขบวนนี้ 602 ตู้สุดท้ายครับ โอเค ปพหนะครับ